สวัสดีครับพบกับผมเต้เลด Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรายังอยู่กันใน Overwatch Profile ตัวละครที่ผมจะหยิบมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยคือเหม่ยนั่นเอง เพื่อไม่เสียเวลาเนี่ยเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ชื่อจริงเหม่ย หลิง โจวอายุ 31 ปี สัญชาติจีน อาชีพ นักพยากรณ์อากาศ นักผจญภัย อดีตสังกัดหน่วยงาน Overwatch เรื่องของเหมยเนี่ยเริ่มจากการที่ทั่วโลกกล่าวหาว่าพวกออมนิกเป็นสาเหตุของความเสียหายอย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นทั่วโลก แต่นั่นไม่ได้อธิบายถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรือการพัฒนาเทคโนโลยีแบบใหม่ๆ การเพิ่มขึ้นของประชากรออมนิกหรือการบริโภคพลังงานและทรัพยากรที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก เพราะยังไม่มีใครทราบสาเหตุที่แท้จริง เพื่อหาวิธีแก้ปัญหานี้หน่วย Overwatch ได้สร้างอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Eco Watchpoint ที่สามารถควบคุมได้จากระยะไกล เพื่อสอดส่องปัญหาทางปรากฏการณ์ธรรมชาติณจุดที่สุ่มเสี่ยงทั่วโลก เหม่ยเป็นสมาชิกคนหนึ่งที่ริเริ่มโครงการนี้ เธอเป็นนักพยากรณ์อากาศที่ยากจะหาใครเทียบได้ในรุ่นเดียวกัน และเธอยังได้แนะนำนวัตกรรมใหม่ๆในการจัดการสภาพภูมิประเทศ เพื่อใช้ป้องกันพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงทั้งในเอเชียและทวีปอื่นๆ เธอได้รับมอบหมายให้เฝ้าสังเกตที่จุดสังเกตการณ์ Antarctica แต่ก็เกิดเรื่องร้ายขึ้นบริเวณนั้น เมื่อมีพายุขั้วโลกที่รุนแรงมากพัดเข้าใส่สถานีที่เหมยและทีมงานประจำการอยู่ และทำให้การสื่อสารของเหมยและทีมงานถูกตัดขาดจากโลกภายนอก พื้นที่อำนวยความสะดวกของสถานีได้รับความเสียหาย เสบียงของพวกเขาลดลงอย่างรวดเร็ว ในที่สุดทีมงานทั้งหมดก็ตัดสินใจแช่แข็งตัวเอง ในหลอดแช่แข็งเพื่อเอาชีวิตรอด ด้วยความหวังว่าจะมีความช่วยเหลือมาจากโลกภายนอกเมื่อพายุสงบลง น่าเสียดายที่ไม่เคยมีความช่วยเหลือมาถึง หลายปีต่อมา ห้องแช่แข็งถูกค้นพบ เหมยที่กำลังจำศีลอยู่ในสภาพถูกแช่แข็งเป็นคนเดียวที่มีชีวิตรอด เธอได้ทราบภายหลังว่า โลกที่เธอถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมานั้น ไม่มีหน่วยงานที่ชื่อ Overwatch อีกต่อไปแล้ว อีกทั้งสภาพภูมิอากาศของโลกก็เลวร้ายลงกว่าเดิม ที่แย่ไปกว่านั้นคือ ไม่มี Eco Watchpoint ที่ทำงานได้เหลืออยู่เลย เหมยตัดสินใจว่าเธอจะสานต่องานที่เธอทำค้างไว้ด้วยตัวของเธอเอง หลังจากติดตั้งอุปกรณ์จัดการสภาพอากาศรุ่นพกพาไว้ที่ตัวแล้ว เหมยก็ออกเดินทางไปทั่วโลก เพื่อติดตั้ง Eco Watch อีกครั้ง และค้นหาสาเหตุที่ทำให้ระบบนิเวศของโลกเกิดความเสียหาย จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของเหมย สมเป็นสาวแกร่งจริงๆ ผมขอคารวะหนึ่งจอก ตัวละครต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ชายหนุ่มหลายคนรอคอยเลยก็ว่าได้นะครับ นางฟ้าแห่ง Overwatch Mercy นั่นเอง อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ เช่นเคยชอบกด Subscribe ไลค์แชร์ แล้วพบกันคลิปหน้าครับผม ลาก่อย